บา นี้ ใน ตอนนี้ ก่อนสิไกลกันนี้ก็บ่มีดอกอย่างแล้วสิเทียมพรดอกซ้อนทรงอานิสงส์เด้อส่วนนี้ให้ไปสิ ว่าสองทาง อิมนาให้แก่ดวงวิญญาณคุณแม่น้อยสนิทเชื่อ พ่อบวชแม่ท้องเรียนพ่อบุญท่านแม่น้อยท้องมาพ่อกอนนางสุภาพรนายมานาดนายสนีผู้เพิ่นตายนอไปแล้ว ว่ามาเด้อ มาเอาบุญ นอไปจางย่างขึ้นเมืองถึงสวรรค์เอาไปฟัน นรกให้มนเพ ทะลาย มา ว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจางโยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพื่อนดอกผ้าไปเมืองวิมานผ่านฝ่าไปคอยถ้าอยู่สวรรค์ พ่อแม่เอ๋ย ว่ามาเด้อ เทเจ้าตาย โน หาย นา กายา เจ้า ไฟ ได้เผา จุดจี พ่อแม่เอ๋ย เหลือตั้งแต่อาทิ มีแต่ นอไทยเจ้า พอให้มวน นอ ลูกเต่า หลานเจ้าได้ลำเยียง บัดบ้านเพิ่นไปให้ ก็ยังหู ว่าเท้า มา แม่น้อยพ่อบุตรแม่ท้องเลียนพ่อ บุญทันเอ้ย พ่อกอนแม่น้อยนางโสภาพรนายมานาดนายสานี คอยนี้ แล้ว บัดบ้านเพิ่นไปนา เพิ่นกะยัง โน เต้า คง แม่น้อยพ่อบวชแม่ท้องเลียนพ่อบนทานตายไปแล้ว อยู่สาย เด พ่อแม่เอ้ยบัดเจ้า ตายโน ไปแล้ว อยู่ใส่โน มี สิลี คอย มือนั้น มือนี้แม่นคอยแล้วกับเป่าได้ เฮลาแต่หน้าน้องอายจากพ่อแม่ไปใส่คำเลี้ยงลง กะคง มีดลูกคิดเห็น บ่มีเหตุแล้ว พ่อแม่เอ้ยเจ้าตายไป อยู่ใส่แล้วบ่เห็นแวว บ่เห็น ไง สร้างมา ป่าลูกเต้าไว้ ให้ไทยบ้าน เพื่อนนั่งมอง ลาใน วาระมือนี้ลูกสายลูกสาวเจ้า เพื่อนได้เตียงกองบุญพ่อแม่เอ้ย มีพระเวน ได้เขียนมา เอิ้นเอาดวงวิญญาณ เจ้า ว่ามาสาเด้อ พ่อแม่เอ้ย ว่ามาเด้อ ให้เจ้ามา นอเอาถอนมีศาสตร์หมอนปัจจัยพร้อมได้ตกเตียง พ่อแม่เอ้ย มีทั้งเกียงนัว อมต้ม ของหวานสมว่าสุเนว ว่ามาเด้อขันเจ้าอยู่ภาคพื้นขอให้อวยขึ้นกับอย่าได้ไป ไล่ลับที่บุญอยู่ทางนี้ ธรณี อยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณแม่น้อยสนิทเชื่อ พอบุตรใจภักดีแม่ท้องเปลี่ยนปากกลางพอบุญท่านแม่น้อยท้องมาปอกคนสนิทเชื่อนางสุภาพรนายสนิทปันดีนายมนัสปากกลางนอกคอยนี้ให้เล่าเฝ้า ว่าเตามา ว่า มาสา เด้อ พ่อแม่เอ๋ยว่ามาเด้อ ลาคานเดือนมืดขอให้ขี่มาสัมมาเด้อคันเดือนดำให้เจ้าขี่มาพายกายน้ำนูนมาไว้ ไว้ สาธุเด้อขันเจ้ามา เตทิศไต อย่าฆ่าพื้นดอกแผ่นดินเมื่อนิญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรณาญาติกาวงวานได้เล่าขานเพียง พอ ว่ามาสาเด้อมาตามเสียงนอของของงั้นฉลองของตีทรงของตีดังมงมงหากได้ยินนอแล้วนั้นวิญญาณเจ้าให้ตาวมา ดวงเอ๋ย ดวงวิญญาณท่านละเลือน แม้นกี่ปีกี่เดือนจะห่วงหา ง มาเถิดหนอ มารับเอาบุญ อย่าไป สถิตเมืองฟ้า สถา พร ญาติโยลางตั้งใจให้ถึง เจ้า อย่าโศกเศร้าโศกีให้หม่นหมอง มาเถิดหนอ มารับไปทิพย์เรื่องรอง ดวงจิตผ่องไร้ ราคี สุขี เถิน สาธุเด้อ พ่อแม่เอ๋ยถ้าหากมีโนชาตินาอนาคตาชาติใหม่ สาธุเด้อให้ได้มาโนพบพ่อให้มารวมห่วมสกุลสำหรับชาตินี้นั้นหากได้ห่วมสกุลโกกพญากรรมได้ย่อยกเอาเจ้าไปโนไก่แล้ว ขอให้มียันแก้วมารับเอาดวงวิญญาณให้นำสวรรค์ให้นำส่ง สาธุเด้อ ขึ้นสวรรค์ทองไปยงยงสมประสงค์เด้อลูกเต่า ได้มา เฝ้า ปรารถนาใส่ห้อง โอ้ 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 เออเออ โอ้ เอ็นนอม สาธุบัดนี้ยกผ้าเวียนมาโยมพอสิหยาดน้ำให้ ฝ่ายผู้แขนขะแจกกันเด้อให้พระอาจารย์ที่นครเอิญเอาควันลูกหลานเจ้าภาพขอนิมนต์ครับ
สามัคคี